เอ่อธนาคารเลือดของมหาลัยเกษตรศาสตร์นี่ตั้งมากี่ปีแล้วอะคะ
เอ่อตั้งมาตั้งแต่ปีเอ่อสี่เอ่อสองพันห้าร้อยสี่สิบสามครับ ก็ถึงห้าสามเนี่ยเป็นสิบปี ปีนี้ก็ประมาณสิบสองปีบวกหนึ่ง
อืมค่ะ
เราก็เริ่มมีโครงการคือไปรับเลือดนอกสถานที่นะครับเราก็เรียกว่าโครงการรับบริจาคเลือดนอกสถานที่ของคณะเรานะครับก็จะมีรถไปมีอุปกรณ์แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ในการควบคุมคุณภาพเลือดแล้วก็ขับรถไปในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑลและโครงการอ่าก็ช่วยให้มีเลือดเพิ่มมากขึ้นก็เพราะว่ามีเลือดเลือดเพิ่มขึ้นต่อปีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นปีที่ผ่านมาซึ่งมันมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมนะครับก็ความไม่พร้อมของหลายๆอย่างมันทำให้มีการชะงักงานไปแต่ความต้องการเลือดยังมากขึ้นเรื่อยๆอยู่
ค่ะตอนนี้มีรถที่จะวิ่งรับบริจาคเนี่ยกี่คันคะ
จริงๆแล้วมันเป็นรถตู้ของคณะเป็นรถตู้โดยสารของคณะเองครับยังยังไม่ใช่รถสำหรับดีไซน์สำหรับการเก็บเลือดโดยตรง ก็เพราะฉะนั้นด้วยเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยก็ทำให้เก็บควบคุมอุณหภูมิเลือดหรือว่าความเหมาะสมเนี่ยได้อาจจะประมาณสัก ครึ่งวันหรืออะไรเงี้ยในการไปแล้วก็ การไปอาจจะไปได้ไม่ไกลหรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะไปในแถบแถบของกรุงเทพหรือปทุมแล้วก็ไปจุดเดียวที่นัดหมายไว้คือตอนนี้ครับเราเราได้คุยโครงการกันแล้วเราก็มองว่าถ้าเกิดเรามีรถคันหนึ่งซึ่งมีความสามารถในการเดินทางได้ไกลขึ้นหมายถึงว่ามีการขนย้ายอุปกรณ์ที่จำเป็นไปได้ด้วยแล้วก็มีอุปกรณ์ในการควบคุมคุณภาพเลือดที่มัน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  ดีขึ้นนะครับเราจะสามารถเก็บควบคุมคุณภาพเลือดแล้วก็เก็บได้นานขึ้นเก็บได้นานขึ้นก็หมายความว่าเราเดินทางไปได้ไกลขึ้นฉะนั้นจากเขตแค่กรุงเทพเราอาจจะไปถึงนครราชสีมาอาจจะไปลพบุรีอะไรเงี้ยซึ่งซึ่ง ไปไปสองวันหรืออะไรแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเก็บแล้วปั่นแยกได้เร็วที่สุดมันก็ดีฮะแต่บางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะมองว่าจำนวนอาจจะยังไม่เพียงพอเพราะว่ามีฟาร์มสุนัขหลายๆฟาร์มที่แบบอยากจะให้ความช่วยเหลือแต่ว่าเขาแบบไม่สะดวกเดินทางจริงๆก็มีครับ
ค่ะ